เผยสเปค iQOO 11S อาจใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 2 รุ่น Overclock พร้อมกล้อง 50 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 200 วัตต์ มีข้อมูลว่า iQOO 11S สมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่ของทาง iQOO ประเทศจีน อาจจะเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ ซึ่งสเปคต่างๆ ก็เผยออกมาเกือบครบเลยนะครับ ข้อมูลเผยออกมาว่า iQOO 11S จะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 รุ่น Overclock ความเร็ว 3.36 GHz หรือจริงๆ ก็คือ Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy ครับ แต่รอบนี้ไม่ได้ใช้ใน Galaxy นะครับ ส่วนกล้องหลังก็จะใช้เซ็นเซอร์ Sony IMX 866 คู่กับชิปเซ็ต vivo V2 เพื่อใช้ในการประมวลผลด้านการถ่ายภาพ ให้แบตเตอรี่ที่ 4,700 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 200 วัตต์อีกด้วยครับสมาร์ทโฟน iQOO 11S จะมีตัวเลือกสีน้ำเงิน เข้ามาเพิ่มเติมจาก iQOO 11 5G ที่มี 3 สีเดิมคือ สีดำ สีขาว และสีเขียวครับ ส่วนสเปคอื่นของ iQOO 11S จะมีหน้าจอแสดงผลแบบ E6 AMOLED ขนาด 6.78 นิ้ว ความละเอียด 2K เป็นแบบ 144 Hz ให้แรมมาแบบ LPDDR5X ที่ 16 GB ส่วนรอมเป็นแบบ UFS 4.0 ให้มาที่ 512 GB โดยคาดการณ์ว่า iQOO 11S จะเปิดตัวช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้ และอาจจะวางขายในวันที่ 8 กรกฎาคมที่ประเทศจีนเท่านั้นครับ
ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ